สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับโมอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยโมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการดูแลตัวเองในโรงเรียนประจำจภเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วหลายๆคนก็คงจะมีคำถามแล้วก็มีข้อกังวลใจเนาะอ้าวแล้วเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะมีอะไรบ้างที่จะต้องรู้เนาะแล้วก็อะไรบ้างเป็นข้อมูลในการใช้ชีวิตสำหรับที่นี่คลิปในวันนี้เนี่ยโมก็จะมาพูดถึงการดูแลตัวเองในหอพักโดยหลักๆเลยนะตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงตอนเข้านอนเลยแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆยิบยิบย่อยๆก็จะรวบรวมมาในคลิปวิดีโอนี้แล้วทั้งหมดนั่นเองพอวันที่เราเข้าไปประถมนิเทศเนี่ยก็จะเข้าไปก็จะเป็นห้องแบบโล่งๆเลยนะจะยังไม่ได้มีอะไรจะมีเตียงนอนแล้วก็จะมีตู้ล็อกเกอร์ของเรานะซึ่งตู้ล็อกเกอร์เนี่ยอันนี้เขาก็จะวางสลับสลับกันไปก็แล้วแต่ว่าเราอยากที่จะวางตู้ล็อกเกอร์ของเราเนี่ยตรงไหนลองตกลงกันเองนะซึ่งตู้ล็อกเกอร์นี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับกุญแจทั้งหมดสองดอกนะคือเขาจะใส่ถุงมาให้แล้วก็ผูกเอาไว้ตรงที่บริเวณตู้นะก็แกะออกมาแกะถุงพลาสติกออกมาได้เลยซึ่งกุญแจสองดอกเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บเอาไว้เองทั้งสองดอกนะเราจะเก็บเอาไว้เพียงแค่ดอกเดียวแล้วก็อีกหนึ่งดอกเนี่ยเราจะต้องเขียนชื่อแปะสติกเกอร์แล้วก็ส่งให้ครูหอนะซึ่งอันนี้เรายังไม่ต้องจัดการอะไรเนาะเพียงแค่แกะเจ้าตัวถุงพลาสติกอันนั้นออกมาก่อนสำหรับในส่วนของกุญแจที่ต้องให้ครูหอเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเขามาเก็บของเขาเองนะเดี๋ยวเขาก็จะมาขอจากเราเองเนาะเรายังไม่ต้องยุ่งไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้นเลยซึ่งในส่วนของกุญแจอีกหนึ่งดอกเนี่ยเราจะเอาไปปั๊มเพิ่มเพื่อที่ว่าจะเก็บเอาไว้ที่บ้านด้วยเก็บเอาไว้ที่นี่ด้วยเก็บเอาไว้แบบหลายๆที่อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะตามสะดวกของเราซึ่งตู้ล็อกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งชั้นได้ตามที่เราต้องการเลยนะโดยหลักๆก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามชั้นนะซึ่งพอเวลาที่เราเปิดตู้เข้าไปเนี่ยคือมันจะเป็นตู้แบบโล่งๆนะเขาจะยังไม่ได้แบ่งมาให้เนื่องจากว่ามันจะเป็นตู้ใหม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองลงไปทางด้านล่างเนี่ยมันจะมีแผ่นเหล็กอยู่ทั้งหมดสองแผ่นนะแล้วมันก็จะมีตัวที่มันสามารถที่จะยึดแผ่นเหล็กเนี่ยเข้ากับข้างตู้ได้นะก็สามารถที่จะปรับระดับได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ทางด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นราวที่เราสามารถที่จะแขวนผ้าได้นะอันนี้ก็แล้วแต่การจัดสรรของแต่ละคนมีหลายๆคนคอมเมนต์สอบถามมาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วเราสามารถที่จะเอาชั้นเก็บของเล็กๆไปได้ไหมภายในตู้ล็อกเกอร์อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปได้นะให้ข้อมูลก่อนละกันตู้ล็อกเกอร์เนี่ยสูงประมาณน่าจะสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนได้มั้งอย่างของโมกยืนไปหนึ่งร้อยหกสิบก็สูงขึ้นไปอีกสักประมาณหนึ่งไม้บรรทัดอะไรประมาณนี้ก็จะความสูงประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของชุดยูนิฟอร์มที่เราจะมีการแขวนในตู้ล็อกเกอร์เนี่ยอันนี้ครูหอเขาจะแจกวันแรกเลยนะที่เราเข้าไปก็คือเป็นคืนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีการแจกไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนชุดพละหรือว่าชุดนอนแล้วก็พวกผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆแบบนี้เขาจะมีการแจกหมดเลยนะแล้วก็รวมไปถึงรองเท้ากระเป๋าลากแล้วก็มีไม้แขวนด้วยนะซึ่งไม้แขวนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะไม้แขวนเราก็สามารถที่จะปรับได้ตามที่เราต้องการเลยแต่ว่าในวันแรกเนี่ยยังไงมกก็แนะนำว่าวันที่เข้าหอไปเนี่ยก็ควรที่จะ พกไม้แขวนของตัวเองแบบนี้นะ ก็จะพกไปแบบนี้ก็ได้มันจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งพกตัวหนีบอีกไงมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยหรือว่าใครจะพกไม้แขวนที่เป็นแบบเรียบๆแล้วก็มีไม้หนีบเพิ่มเติมก็ได้นะโมก็แนะนำว่าให้แพ็คไปก่อนเผื่อว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เพิ่มเติมก็แน่นอนแหละว่าในช่วงแรกๆที่เราเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งชุดเสื้อผ้าที่เราเอามาเองนะแล้วก็มันจะมีเสื้อผ้าที่เป็นของทางโรงเรียนด้วยที่เป็นยูนิฟอร์มของโรงเรียน ดังนั้นเนี่ยมันจะแขวนแบบเยอะมากๆไม้แขวนที่โรงเรียนให้มาเนี่ยอาจจะไม่พอ อันนี้โมก็อธิบายลักษณะคร่าวๆของตู้ล็อกเกอร์ไปแล้วเนาะ ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในเรื่องของกุญแจเนี่ยสำหรับที่นี่กุญแจมันจะเป็นไขแบบที่มันติดกับเจ้าตัวมือจับนะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันนี้โมแนะนำว่าให้ล็อกตู้ทุกครั้งที่เราไม่อยู่หอนะ หลายคนคิดว่าแบบเฮ้ยแค่กลับมาหอเสร็จแล้วแล้วเราแค่ออกไปกินข้าวแป๊บเดียวเอง เดี๋ยว สิบ นาที สิบห้า นาทีเราก็กลับมาแล้ว คือโมอยากจะบอกเลยว่าออกไปจากหอแป๊บเดียวก็ควรที่จะล็อกนะ เนื่องจากว่าคือที่เนี่ยพูดตามตรงเลยว่าหายตั้งแต่ของใช้ยันของมีค่านะ ถ้าเกิดว่าหายคือมันตามยากนะ ดังนั้นเนี่ยทรัพย์สินของเราเราก็ต้องดูแลรักษาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแบบหายไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ เพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวมุกเองเนี่ยล็อกตู้ทุกครั้งที่ออกจากหอก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินหาย ทีนี้มาถึงในส่วนของเตียงนอนกันบ้างเนาะ เมื่อกี้ก็พูดถึงตู้ล็อกเกอร์ไปละ ทีนี้ในส่วนของเตียงนอนเนี่ยมันก็จะเป็นเตียงนอนแบบสองชั้นนะ หนึ่งห้องก็จะมีทั้งหมดสี่เตียง ก็คือห้องนึงจะนอนได้ทั้งหมดแปดคน สำหรับเตียงอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเองได้เลยนะ ก็คุยกับเพื่อนเราว่าเราจะนอนแบบไหนนอนกับใครข้างเราเป็นใครอะไรเงี้ย ก็เข้าไปเนี่ยพยายามที่จะคุยกับเพื่อน make friend ให้ได้มากที่สุด เพราะยังไงเราต้องอยู่อีห้องเนี้ยไปอีกหลายปีพอสมควรเลยเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของอุปกรณ์การนอนเนี่ยก็จะมีฟูกเอาไว้นะ อันนี้ฟูกอันนี้เนี่ยมันเป็นของเราแล้วนะ เราจ่ายเงินไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมีการแบบว่าเอาฟูกของเรามาเปลี่ยนนะ คือบางคนแบบว่าอยู่บ้านชอบนอนฟูกแบบนิ่มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คืออย่านะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรายกฟูกของโรงเรียนออกมา แล้วเราเอาฟูกของเราไปใส่ที่แทนเนี่ย แล้วฟูกของโรงเรียนจะไปเก็บไว้ไหนนะ เพราะว่าห้องคือมันไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มากมายขนาดนั้น ดังนั้นใช้ฟูกของโรงเรียนนั่นแหละ ไม่ต้องเอาฟูกของตัวเองมานะ แล้วก็จะมีหมอนมาให้นะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้รับพร้อมกับชุดยูนิฟอร์ม มันก็จะเป็นหมอนค่อนข้างนิ่มพอสมควรเหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าใช้หมอนสุขภาพอะไรต่างๆ อันนี้เราจะเอาหมอนของเรามาเองก็ได้นะ ส่วนหมอนของโรงเรียนก็สามารถที่จะแบกเอากลับบ้านไปได้เลย ก็ในส่วนของพวกผ้าห่มหมอนข้างอะไรต่างๆ อันนี้เราจะต้องเอามาเองนะ ก็เลือกได้เลยตามที่เราต้องการว่าอยากที่จะได้หมอนข้างแบบไหนตุ๊กตานู่นนี่นั่นนี่ก็แล้วแต่เลยนะ เอาตามความสะดวกของแต่ละคน ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการนอนสำหรับที่นี่บ้างนะว่าเอ๊ะเขามีการกำหนดระยะเวลาในการนอนหรือเปล่า คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยที่นี่ครูหอเขาก็จะบอกว่าสี่ทุ่มแนะนำว่าให้ปิดไฟแล้วก็นอนได้แล้วนะ แต่ว่าคือครูบางคนเขาก็ไม่ได้เคร่งอะไรมากมาย แต่ว่าบางหอในครูเขาก็เดินตรวจเลยนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะบางทีเขาก็บอกว่าอ่ะในห้องเนี่ยมันมีไฟทั้งหมดสามดวงถูกปะ ปิดสักหนึ่งดวงก็ได้ แล้วก็อีกสองดวงจะเปิดก็ได้ คือมันก็จะมีคนบางคนที่นอนน่ะนึกออกปะดังนั้นเราก็ต้องอยู่ร่วมกันก็ต้องเคารพเขาในส่วนนี้ด้วยเนาะ ส่วนเราจะทำงานก็อาจจะเปิดดวงที่เหลือหรือว่าใครอยากที่จะลงไปทำงานที่ห้อง study ทางด้านล่าง อันนี้ก็แล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละคนลองคุยกับเพื่อนในห้องดู แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยครูหอเขาก็ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องของเวลานอนสักเท่าไหร่นะ คือเขาก็เข้าใจแหละว่าบางทีเราก็มีจะต้องทำงานอะไรแบบนี้เนาะ ยังไงก็อย่านอนดึกมากจนเกินไปนะ ไม่งั้นเราจะได้รับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ แต่ว่าในส่วนใหญ่เขาจะเคร่งครัดเรื่องของตอนเช้านี่แหละว่าเราจะต้องตื่นให้ลงหอให้ทันนะ เพราะว่าบางหอเนี่ยลงหอไม่ทันก็มีการเก็บเงินด้วยนะ ทีนี้หลังจากที่เราพูดไปในส่วนของตู้ล็อกเกอร์แล้วก็ในส่วนของห้องนอนอะไรต่างๆไปแล้วนะ เตียงนอนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของระเบียงกันบ้างดีกว่า ในส่วนของระเบียงเนี่ยก็เปิดประตูออกไปก็จะเป็นระเบียงแบบโล่งๆเลยนะ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะมีราวตากผ้าอยู่ทั้งหมดสองชั้นนะ คือมันจะเป็นราวแบบยาวๆ แต่ว่าก็จะมีการกั้นส่วนของแต่ละห้องอย่างชัดเจนเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องใช้ราวร่วมกับห้องอื่นหรือเปล่านะ ไม่เนาะ ก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้อง ซึ่งราวอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบสองชั้นนะ เป็นราวเหล็กก็ราวยาวเลยสามารถที่จะตากผ้าหรือว่าจะแขวนผ้าเช็ดตัวหรือว่าบางทีแบบเราซักผ้านู่นนี่นั่นนี่ใช่ปะก็สามารถที่จะตากได้ตามความต้องการของเราเลยนะ ก็ลองคุยกับเพื่อนดูเนาะว่าเออเราจะตากชั้นไหนอะไรยังไง สิ่งต่อมาที่สำคัญเลยนั่นก็คือในส่วนของห้องน้ำนะสำหรับห้องน้ำที่นี่เนี่ยถึงว่านี่คือโถงทางเดินไปอ่าแล้วนี่คือห้องของเราเนาะก็จะเป็นแต่ละห้องแต่ละห้องไปอ่าทางเดินก็จะเดินเข้าไปในประตูห้องน้ำเมื่อเราเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บสองฝั่งมันจะขนาบด้วยอ่างล้างมือที่มันจะเป็นแบบยาวๆไปเลยนะแล้วก็จะมีก๊อกประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ก๊อกได้อะเยอะมากคือไม่รู้ว่าจะมีไว้เยอะขนาดนั้นทำไมนะแล้วก็อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องห้องน้ำมาห้องสุขานะแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนั่นเองซึ่งก็จะมีห้องน้ำแปดห้องแล้วก็มีห้องอาบน้ำแปดห้องนะอันนี้ก็บริหารจัดการกันเอาเองแปดห้องเนี่ยคือใช้รวมกันประมาณยี่สิบกว่าคนนะก็จะแบ่งเป็นห้องๆไปนะแต่อยากจะบอกตามตรงเลยนะบางห้องเนี่ยราวแขวนพังบ้างที่จับประตูพังบ้างตัวล็อกประตูพังบ้างอะไรแบบนี้ดังนั้นก็เลือกดูเอาก็แล้วกันนะว่ามีห้องไหนใช้ได้บ้างคือบางรุ่นนี่คือทำห้องน้ำไว้แบบ สภาพคือเราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ให้กับรุ่นน้องรุ่นถัดๆมาที่เขาจะมาใช้ตรงนี้ต่อด้วยเนาะยังไงก็ใช้ถนอมถนอมสักนิดนึงทีนี้เรามาลงรายละเอียดลึกๆสักนิดนึงเนาะเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยในห้องอาบน้ำอ่ะมันก็จะเป็นแบบราวขึ้นมาคล้ายๆเหมือนเป็น shower นะแต่ว่าก็จะเป็น shower แบบว่าท่อ พี วี ซี จะไม่ได้แบบว่าหรูหราไฮโซนะแล้วก็จะมีราวเอาไว้สามารถที่จะแขวนได้นะจะแขวนผ้าเช็ดตัวแขวนเสื้อผ้าแขวนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราเลยทีนี้ก็มีคำถามสอบถามมาอีกว่าอ้าวแล้วพวกของใช้ต่างๆสบู่อะไรต่างๆเนี่ยเราจะจะสรรยังไงเนาะคือต้องบอกว่าบางคนเขาก็จะมีตะกร้าเป็นแบบตะกร้าชัดเจนเลยนะอันนี้ก็ถือตะกร้านั่นแหละเข้าไปซึ่งอันนี้จะไม่ได้มีที่ไหนวางนะ วางกับพื้นเลยหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเอามาเป็นแบบขวดๆเลยก็คือถือเข้าไปเท่าที่เราใช้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่การจัดสรรของแต่ละคนนี่ถามว่าแล้วแต่งตัวที่ไหนอันนี้ก็ต้องดูตามความเหมาะสมของสถานการณ์ก็แล้วกันนะว่าจะแต่งที่ไหนดีโดยส่วนตัวมุกเองแต่งในห้องน้ำแทบจะตลอดเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยน้องๆผู้หญิงระมัดระวังการแต่งตัวสักนิดนึงนะเป็นไปได้แต่งตัวในห้องน้ำเนาะเนื่องจากว่าคือสำหรับที่เนี่ยหอพักนึกถึงว่านี่คือโถงทางเดินที่เราจะเดินเข้าไปในห้องน้ำนึกออกใช่ไหมจำได้ใช่ไหมซึ่งตรงระหว่างโถงทางเดินเนี่ยมันจะมีหน้าต่างอยู่ด้วยนะอันนี้ก็อาจจะปิดม่านอะไรต่างๆให้เรียบร้อยหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแต่งตัวในห้องน้ำไปเลยก็จะค่อนข้างสะดวกสบายมากกว่าเนาะยังไงก็ระมัดระวังตัวเองด้วยมาถึงในส่วนของการใช้ชีวิตกันบ้างนะพอหลังจากที่เราตื่นนอนแล้วเนี่ยซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่นี่เขาก็จะมีครูหอนะคอยมาปลุกอยู่นะซึ่งปลุกเนี่ยเขาจะมีการกดกริ่งตรงทางด้านล่างคือมันจะเป็นกริ่งแบบส่วนกลางที่เราจะได้ยินแบบทั้งหอเลยนะซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเป็นกริ่งที่ดังมากถ้าอยู่ใกล้กิ่งนี่คือแบบหูแตกได้เลยนะพูดตรงๆครูบางคนเนี่ยเขาก็จะเดินมาเปิดไฟในแต่ละห้องเลยทีนี้ในเรื่องของแอร์กันบ้างเนาะว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่ะอันนี้ก็มีคนสอบถามมาเหมือนกันโดยหลักๆแล้ววันนี้แล้วแต่หอนะเหมือนถ้าเกิดว่าเปิดเนี่ยจะประมาณหกโมงเย็นไม่ก็ทุ่มหนึ่งแต่ว่าบางหอก็จะแบบช้าไปกว่านั้นอะไรแบบนี้แล้วแต่นะแล้วก็ตอนเช้าโดยส่วนใหญ่ก็จะปิดช่วงประมาณตีห้าซึ่งแอร์อันนี้ไม่ต้องไปปิดเปิดเองนะเนื่องจากว่ามันจะเป็นสวิตช์ใหญ่ที่คอยควบคุมอยู่นะคือมันจะไม่ใช่แบบรีโมทแอร์ที่เราปิดเปิดกันอยู่ที่บ้านถูกปะดังนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเปิดแอร์ได้แบบอิสระส่วนการอาบน้ำเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะการจัดสรรเนื่องจากว่าเรามีห้องน้ำแค่แปดห้องแต่ว่าใช้ร่วมกันประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วบางห้องก็พังบ้างนู่นนี่นั่นนี่บ้างนะแต่ว่าในส่วนตัวโมกเองใช้วิธีการที่ว่าตื่นเช้ากว่าคนอื่นหรือว่าอีกหนึ่งเทคนิควิธีที่จะแยกห้องน้ำกันได้นั่นก็คือเมื่อครูหอเขาปลุกปุ๊บให้กระเด้งออกจากเตียงเลยนะแล้วก็ไปอาบน้ำเลยเนาะส่วนอย่างอื่นจัดตรงจัดเตียงเดี๋ยวค่อยมาจัดทีหลังเราไปอาบน้ำก่อนก็จะช่วยแบบว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคนที่จะใช้ห้องน้ำไปได้หลังจากนั้นเราก็จะต้องมีการทำความสะอาดห้องนะซึ่งอันนี้เราจะต้องทำเองนะไม่มีใครมาทำให้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นกันเองนะสกปรกอะไรต่างๆฝุ่นเยอะนู่นนี่นั่นนี่สูดฝุ่นเข้าไปเต็มปอดอันนี้สุขภาพของเราเองเนาะยังไงก็ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเนาะคืออย่างบางหออ่ะเขาจะมีการตรวจหอทุกวันอันนี้ยังไงก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าบางหอเขาก็จะตรวจบ้างไม่ตรวจบ้างอะไรเงี้ยก็จะแบบสองวันสามวันทำทีก็ได้นะแต่ว่ายังไงก็อย่าให้ห้องมันรกมากจนเกินไปในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะต้องแบ่งเวรกันในห้องกันเอาเองนะว่าใครจะทำวันไหนอะไรยังไงหรือว่าเราอาจจะช่วยกันทำนั่นแหละแต่ว่าคนนี้ทำตรงนู้นคนนี้ทำตรงนี้คนนี้รับผิดชอบในส่วนของตรงนี้ส่วนอุปกรณ์การทำความสะอาดเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีเอาไว้ให้ตรงส่วนกลางนะนึกถึงเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดไปแล้วมันก็จะแบ่งแยกออกเป็นทั้งหมดสองฝั่งถูกปะพอเราเดินขึ้นบันไดนั่นแหละตรงส่วนกลางตรงเนี้ยเขาจะมีถังขยะแล้วก็จะมีวุ้นเต้าแล้วก็มีไม้กวาดให้เนาะในส่วนของไม้ถูแล้วก็ผ้าคีริ้วเนี่ยอันนี้แล้วแต่หอบางหอเขาก็จะมีเอาไว้แบบว่าให้เอาไว้หนึ่งอันอะไรเงี้ยก็ ก็แล้วแต่กันไปอะแต่ว่าในส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะกวาดกันเป็นส่วนใหญ่นะเขาจะไม่ค่อยถูเนาะส่วนใหญ่ก็คือแค่กวาดแล้วก็มีการเช็ดทำความสะอาดนู่นนี่บ้างสักนิดหน่อยแบบนี้ก็โอเคแล้ว ก็สิ่งที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือการนำถังขยะไปทิ้งนะ อันนี้ก็ลองจัดสรรพูดคุยกันก็แล้วกันว่าใครจะเอาไปทิ้งอะไรยังไงวันไหนแบ่งเวรกันหรือว่าจะให้คนนี้รับผิดชอบในส่วนของการเอาถังขยะไปทิ้งเลย คนนี้กวาดห้องไปอะไรเงี้ย ซึ่งถังขยะอันนี้เราจะใช้ร่วมกันทั้งหมดสองล็อกนะก็คือสองฝั่ง ลองพูดคุยกันระหว่างสองฝั่งว่าใครจะไปทิ้งอะไรยังไงก็แบ่งเวรกันให้ชัดเจนเนาะจะได้ไม่มีปัญหา หลังจากที่จัดการอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะลงหอก็จะต้องมีการปิดไฟปิดพัดลมแล้วก็ปิดประตูด้วยนะ ในส่วนของประตูเนี่ยจะมีทั้งหมดสองบาน คือจะมีประตูตรงระเบียง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกลอนล็อกอยู่แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะ ถ้าไม่ปิดยุงเข้าแมลงเข้า ความรับผิดชอบของเราเองทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ในส่วนของประตูทางด้านหน้าเนี่ยก็คือปิดเฉยๆไม่ต้องล็อกนะ เนื่องจากว่าเราไม่มีกุญแจ อ่ะ อันนี้ขออนุญาตเสริมในส่วนของประตูทางด้านหน้าสักนิดหนึ่ง โดยปกติในช่วงตอนกลางคืนที่เราอยู่หอ เราจะไม่มีการล็อกประตูบานนี้เด็ดขาดเลยนะ ด้วยเหตุผลสองอย่าง หนึ่ง ในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะได้สามารถที่จะวิ่งออกไปได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งปลดล็อกประตู แล้วก็อย่างที่สองเลยนั่นก็คือเพื่อนบางคนเขาออกไปทำธุระข้างนอก ออกไปทำโครงงาน ออกไปหอสมุดนู่นนี่นั่นนี่ หรือว่าบางคนลงไปทำงานที่ห้อง study แล้วเกิดกลับมาดึกๆดื่นๆแล้วเปิดประตูไม่ได้จะทำยังไง นี่ก็คือเหตุผลสองข้อหลักๆนะที่ครูหอเขาไม่อนุญาตให้ล็อกประตูบานนี้นั่นเอง สำหรับในส่วนของการลงหอเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นโยบายกันไปนะ คืออย่างช่วงสมัยก่อนช่วงแรกๆที่แบบว่าโมกไปอยู่เนี่ยเขาจะให้เราลงหอหกโมงครึ่งแต่ว่าช่วงหลังๆมาเขาก็ปรับเป็นเจ็ดโมงแล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามนโยบายของแต่ละที่แล้วก็แต่ละปีกันไปมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะ ก็พยายามอย่าลงสายนะบางทีเนี่ยหัวหน้าไม่ใช่หัวหน้าสิ รองฝ่ายหอพักเขาจะมาเดินตรวจของแต่ละหอเลยนะว่าเอ๊ะสายป่านนี้แล้วยังมีเด็กอยู่บนหอหรือเปล่า โดยเฉพาะหอชายเนี่ยสายประจำเลยนะ แต่ว่ามุกเองก็ไม่เคยสาย ซึ่งในส่วนของช่วงเช้าที่เราลงหอมาเนี่ย อันนี้ก็เราจะต้องมีการถือผ้าของเรามาด้วยนะ ผ้าที่เราต้องการที่จะส่งซักเนี่ย ซึ่งอันนี้จะต้องเป็นชุดยูนิฟอร์มของทางเรียนเท่านั้นนะ ในส่วนของผ้านี้เนี่ยก็จะต้องแขวนไม้แขวนมาให้เรียบร้อยเนาะ แขวนอันนี้เราจะต้องแขวนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่ายังไง หมายถึงว่าของหนึ่งชิ้นใช้ไม้แขวนหนึ่งตัว เช่นสมมติว่าชุดนอนอย่างเงี้ย มันจะมีเสื้อแล้วก็มีกางเกง เสื้อใช้ไม้แขวนหนึ่งตัว แล้วกางเกงก็จะต้องใช้ไม้แขวนอีกหนึ่งตัวเนาะ ในส่วนของเสื้อเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ ใช้ไม้แขวนแบบไหนก็ได้ แล้วก็ในส่วนของกางเกง โมก็แนะนำว่าให้ใช้ไม้แขวนแบบนี้นะ ไม่เอาไม้แขวนที่เป็นแบบธรรมดาแล้วมีตัวหนีบแยกนะ เนื่องจากว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคกับแม่บ้าน เผลอๆนะเราจะไม่ได้ไม้หนีบคืนด้วย ดังนั้นให้ใช้ไม้แขวนแบบนี้มันจะได้แบบอยู่ติดแบบนี้ไปเลยเนาะ ก็จะสะดวกสบายมากกว่า ทีนี้หลายๆคนก็คงจะสอบถามว่าอ้าวแล้วเวลาที่เปิดปิดหอล่ะ เขาจะมีเปิดยังไงบ้าง คือสำหรับที่นี่เนี่ยก็จะแล้วแต่นะครูหอเขาจะมีการแจ้งอยู่แล้วนะว่าเปิดหอกี่โมงปิดหอกี่โมง ถ้าสมมติว่าระหว่างวันเราลืมของจะทำยังไง ถ้าเราลืมของแล้วมันหลังจากเวลาที่ปิดหอไปแล้ว อันนี้เราจะต้องไปติดต่อครูหอเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าครูหอเราเนี่ยจะทำงานอยู่ส่วนไหนของโรงเรียน ครูหอบางคนทำงานอยู่ที่ฝ่ายกิจการหอพัก ครูหอบางคนเป็นครูสอนตามรายวิชาต่างๆในโรงเรียน อันนี้ก็ไปติดต่อที่ที่ครูเขาเนี่ยนั่งประจำอยู่เนาะสำหรับที่นี่เขาก็จะมีห้องหมวดกลุ่มสาระต่างๆ ถ้าสมมติว่าครูของเราสอนวิชาภาษาอังกฤษก็ไปติดต่อได้ที่ห้องหมวดภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่าให้ครูเขาเนี่ยมาเปิดหอให้กับเราแบบนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเอง หลังจากช่วงเย็นที่เรากลับมาถึงหอพักแล้วเนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบเก็บผ้าเลยนะ คือตอนช่วงเย็นเราก็จะได้ผ้าคืนแล้วเนาะผ้าที่เราได้มีการส่งซักเอาไว้เมื่อเช้า ซึ่งก็เช็คชื่อของตัวเองให้ถูกด้วยนะว่าเราเอาขึ้นมาถูกหรือเปล่า อย่าหยิบของคนอื่นไปนะ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยหายประจำเลยเสื้อผ้าบางคนเนี่ยอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยค่อยๆร่อยหรอชิ้นมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นในส่วนนี้ดูแลตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าหายจะทำยังไง หายให้รีบตามหานะ ไม่งั้นถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยมันอาจจะหาไม่เจอเลยก็ได้ ถามว่าจะตามในที่ไหน อย่างแรกเลยนะ ในล็อกของเราเอง เพราะว่าด้วยความว่าที่นี่เนี่ยราวผ้าเขาจะมีการแบ่งออกเป็นล็อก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 เนาะ ก็คือหนึ่งล็อกคือหนึ่งราว ดังนั้นก็ตามหาในล็อกของเราก่อน หรือว่าจะไปแจ้งครูหอก็ได้นะ เดี๋ยวเขาก็จะช่วยตามหา พูดง่ายๆก็คือเรียกเด็กมานั่นแหละ แล้วก็ช่วยกันหาอะไรแบบนี้เนาะ ก็อาจจะได้ผ้าไวขึ้น ถามว่าถ้ากลับหอมาแล้ว แล้วเราจะสามารถที่จะออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะออกไปไหน บางคนออกไปทำงาน บางคนออกไปทำโครงงานกับครูที่ปรึกษาเนาะที่ห้องปฏิบัติการห้องแลบอะไรแบบนี้ หรือว่าบางคนมีไปเล่นกีฬาไปทำนู่นทำนี่ ก็สามารถที่จะออกไปได้เลยนะ แล้วแต่กฎของแต่ละหอ บางหอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งลงบันทึกชื่อว่าเราออกไปนะนู่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างบางหอเขาจะต้องมีการแบบว่าแบบเป็นสมุดเลยนะว่าเราออกจากหอไปเวลาไหนออกไปทำอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าเผื่อว่าเราจะได้ตามตัวกันได้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะทำตามกฎระเบียบของหอไป แล้วก็ในส่วนของการกลับหอเนี่ยกลับหอมาให้ทันเวลาที่เขาปิดหอนะ เนื่องจากว่าครูหอเขาก็จำเป็นที่จะต้องไปนอนหลับพักผ่อนเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเรากลับมาสายเนี่ยครูหอเขาก็ต้องอยู่รอนะ ถ้าเกิดว่าเด็กหายไปแม้แต่คนเดียวเนี่ยเรื่องใหญ่โมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็คลายข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรั้วจุฬาภรณ์ แล้วก็ฝากในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะ พอเรามาอยู่ที่เนี่ยมันก็จะเติบโตในอีก step หนึ่งในอีกขั้นหนึ่งเลยเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยช่วงแรกๆมันอาจจะยากหน่อย แต่ว่าขอให้เราค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็ปรับตัวไปยังไงมันก็จะอยู่ได้ในที่สุดเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย